ไหนกันน่ะ เอ๋ สวัสดีค่ะ
น้องพลอย สวัสดีครับผม ซื้อกาแฟหน่อยบอกหน่อย
กาแฟหน่อย
ซื้อกาแฟหน่อยพูดสิ ซื้อกาแฟหน่อย
กลัวโอ้ยเยอะ
ตอนนี้
ร้อนนะพลอย
วันนี้น้องเพชรน้องพลอยจะมาเทสเมนูนะครับเครื่องดื่มแล้วก็อาหารที่มาลองเดอร์ไทยอิตาเลียนคาเฟ่รีสอร์ท
พลอยกลัวพี่โอพี่โอเดี๋ยวพี่ตาม
เอาให้อาอุ้มหน่อย ไม่
อุ้ยนี่มาแล้ว
มัดหยา นี่ก็จะเป็น ที่ทิ้งหลอด นี่
เอาพี่มาที่ไหน ไปหามาก่อน ตัวเลยตัวสั่งซื้อไว้อ่ะ
อ๋อแสดงว่ากลิ่นถือว่ามันไม่ออกมาเนาะอันนี้เริ่มทำอาหารยัง ดีอยู่นะ
อยากกินมัทฉะมะพร้าวอ่ะ พี่โอเกลืออย่างเดียว
อันนี้คือผงมัทฉะผงมัทฉะเซตนี้ผม หิ้วมาจากญี่ปุ่นเลยนะครับทุกคน เข้มข้น อารมณ์แบบ มัทฉะแท้ 100% เครื่องตีมัทฉะ
ไปดูกับพ่อสิไปดูหนังกับพ่อ
อุ้ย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  อุ้ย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  โอ้
โอ้ยนั่งก่อนนั่งก่อน
สวยไหมร้านสวยไหม
สวยมากนี่ร้านใคร เอาลองวิ่งได้เลยค่ะ สวยสุดๆ แต่มันไม่ดีหรอก ไม่ฟังนะประตูมันเปิดแล้วนี่ดูนะดู เอาดูเลย
จะทำแรงลูกเดี๋ยวมันลงแมวนะ
ดู
โอ้แต่
บอกแก้วมาทำอย่างนี้สิย่า นั่นไง
สวยจังเลย
แม่มาทำแม่หนึ่งสองไปเพชรนี่ดู
อ่ะน้องพาไปทำดิ น้องพาทำดิ
ไหนพลอยทำใหม่ทำให้ย่าดูใหม่หนึ่งสอง โอ้ สนุกขากันเหรอลูกโอเค มาแล้ว ใครล่ะลูก เอาสยา
เอามัทฉะให้กิน เดี๋ยวข้าวอ่ะ
ใส่หมูอันน้ำใหม่ใส่หมู
เอามานั่งยันก็ถึงแล้วเลยเอามา ไม่ค่ะจะรอเขาทำกับข้าวเดี๋ยวแม่นี่จะทำกับข้าว ไม่
แต่ว่าจะเอามา
การ
ต่างกันว่ามีเสีย เขียว
เอาวางไว้ตรงไอ้นี่เลยนะ น้ำแข็ง
ไอ้นี่เดินมายกมือสองนิ้วลูกสองนิ้วนี่สองนิ้วสองนิ้วอย่างนี้ ใส่รองเท้า เอามันเจ็บเหรอลูกอะไรอ๋อหินอยู่ในนี้ ไหนดูสิ
ไปถ่ายรูปเดี๋ยวเพี้ยน
ได้ยี่หลีเอาเพชรเอาพลอยถ่ายนะอ่ะพลอยไปถ่าย อ่ะเดี๋ยว
รักกันหนู
รักกันอยู่รักกันอยู่
รักกันรักกันนะ
รักกันเอา อ่ะสองมือกันสองมือโอ้อยากกินอยากกิน
อยากกิน
อยากกิน
อยากปวดท้อง
อ๋อเดี๋ยวปวดท้อง โอเค เอาสองนิ้วสองนิ้วไปเอายังไม่ได้เลยยังไม่เซลฟี่เลย อ๋อเหรอ โอเค อ๋อได้อยู่ได้อยู่เอาใหม่เอาใหม่ก็ได้เอาใหม่นะ
โอเค
โอเคโอเค
รักกัน
อ่ะถึงสองคำ
จับตา
ดูกระจก
จับตาตา
จับตาตายเหรอ จับตาอย่างนี้เหรอ
จับตาตา
เอาตาตายลงก่อนเนาะเอาจับยังไงจับอย่างนี้เหรอ
จับหูหนูด้วย
จับหู เอาเสร็จแล้วเหรอ เก่งจังเลยไหนฝีมือใครอ่ะ